อ๋อ
ไรเดอร์เปล่า
ครับผม
ไอ้เหี้ยไม่นานจังวะ
ขอโทษทีครับพี่พอดีผมไม่ชินทางด้วยอะพี่
สัตว์กูรอมึงแม่งเกือบชั่วโมงเลยถ้ารถกูไม่เสียกูไม่เรียกนะ
ขอโทษด้วยครับพี่ใจเย็นเลยครับ
ไอ้เหี้ย ไม่มึงขับรถแบบนี้มึงบริการได้ไงวะสัตว์เอ้ย แม่งดูดิกูรอแม่งเปียกก็เปียก
ขอโทษด้วยครับพี่ขอโทษจริงครับพี่พอดีผมไม่ชินทาง
ไอ้เหี้ย โทษแล้วเวลามันช่วยได้ป่ะไอ้เหี้ย
ผมไม่ชินทางอ่ะพี่
ขับรถมึงต้อง
ก็ขึ้นรถ
ไม่มันไม่ใช่ตัวเองมันขับรถมึงต้องแบบให้มันชินทางหน่อยไอ้เหี้ย
GPS มันพาผมหลงทางด้วยอ่ะพี่ขอโทษด้วยครับ
แม่ง ขับรถเหี้ยอะไรกูแม่งโคตรเฟี้ยวเลยเอ้ย
ไม่เป็นไรรถมาแล้วก็ขึ้นรถไปได้แล้ว
มันไม่ใช่ไอ้มันอารมณ์เสียมันเข้าใจกูป่ะอารมณ์เสียไอ้ถ้ารถกูไม่เสียกูไม่เรียกมึงหรอกไอ้สัตว์
ขอโทษด้วยครับพี่
เนี่ยมึงขับรถแบบนี้ได้ไงไอ้สัตว์ส้นตีนเลยมึงดูดิกูดูดน้ำแม่งน้ำหมดไป้แก้วเลยไอ้สัตว์
พี่ใจเย็นๆก่อนก็ได
ผมไม่ชินทางด้วยพี่ GPS ก็พาหลง
มึงอย่ามาอ้างไม่ชินทางไม่ชินทางแล้วมึงจะกลับไรเดอร์ทำเหี้ยมึงเหรอ
ขอโทษด้วยครับพี่ใจเย็นครับพี่
มึงโทษแล้วกูหายป่ะเหี้ยหายป่ะ
ใจเย็น
ใจเย็นทำไมวะใจเย็นทำไมไม่มัน
ๆไม่เขา
เหี้ยใจเย็นทำไม
ไปทำอย่างนั้นได้ยังไง
เดี๋ยวกูรายงานมึงนะไอ้สัตว์
มึงจะรายงานเหรอฮะมึงรายงานเหรอ
ใจเย็นๆ
เก่งนะมึงเดินกลับเองแล้วกัน ไอ้เหี้ย